ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับนะทุกคน หาดแหลมแม่พิมพ์ที่อำเภอแกลงนะครับนะทุกคน คืนนี้ก็กล่าวว่าจะมานอนกันที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดนอนหรือเปล่านะครับนะทุกคน ก็น่าจะไปข้างหน้าทางด้านนู้นนะครับนะ ก็จะมีชายหาด เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นชายหาดกันแถวนั้นนะครับนะทุกคน เสร็จแล้วก็จะ ไปหาที่นอนกัน แถวนั้นไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับนะทุกคน นี่ครับทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับนะทุกคน นี่ก็ค่ำแล้วนะครับนะ ผมมาจอดรถ ที่นี่ก็ ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะครับนะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ชายหาดที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับนะ ค่ำแล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับนะทุกคน คืนนี้ก็กล่าวว่า น่าจะหาที่เหมาะๆจอดนอนที่หาดแหลมแม่พิมพ์นี้แหละนะครับนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีที่ให้จอดนอนได้หรือเปล่านะครับนะทุกคน ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับนะ เพราะว่าก็ค่ำแล้วนะครับนะทุกคน แต่ก็ยังพอมีคลื่นให้เห็นบ้างนะครับนะ ตอนนี้ยังจอดอยู่ตรงนี้นะครับนะทุกคน นี่ก็กำลังจะไปหาที่จอดนอนนะครับนะ ตรงนี้น่าจะ นอนไม่ได้นะครับนะทุกคน ก็กล่าวว่าจะไปหาด้านหน้านู้นนะครับนะ ว่าจะมีที่จอดนอนนะครับนะทุกคน